สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนโหลดเกม เว็บโหลดเกมนะฮะ โอเคฮะ อย่างแรกแล้วก็เข้าไปฮะ แล้วก็เขียน เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เลยก็ได้ โอเคฮะ อันนี้นะครับเว็บนี่เว็บแรกนะครับผม เว็บนี้น่าจะดังอยู่นะฮะ ไปปั๊บ เอาโอเค โอเค มาตรงนี้ เลือกเกมนะฮะ ผมจะเอาเกม เอาเกม ผมจะลองโหลดให้ดูนะครับผม อันนี้โหลดง่ายๆเลย นี่ฮะ เอาอะไรดี เอาเป็น Subway แล้วกันนะฮะ อันนี้ไฟล์น้อยดีนะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย บอกแรม บอกพื้นที่ในฮาร์ดดิสก์กราฟิกอะไรเขาก็จะบอกนะฮะ โอเค แล้วก็จะวิธีโหลดนะฮะ แล้วก็กดดาวน์โหลดไปนะฮะ แล้วก็รอ ใช่ไหมอันนี้เดี๋ยวก็ ล็อกอิน อะไร นี่ไปไหนก่อน เดี๋ยวอันนี้เข้าเฟซได้ไงวะ แป๊บนึงนะครับผม ไม่น่าจะเข้าเฟซนะ ว่ามันต้องโหลด IDM ก่อนปะ แป๊บนึงนะครับ ผมก็มีแล้วนะ อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวผมหาวิธีโหลดก่อน ล็อกอิน ล็อกอิน แล้วผมจะเอาเป็นเกมอื่นแล้วกัน เผื่อเกมนี้มันไม่ได้ นะครับ โอเค เอาเป็นเกมอะไรดี นี่ไม่น่าจะได้นะ จะเอาเป็นเกมอะไรดีวะ เอาเป็นเกมอะไรดีวะ แป๊บหนึ่งนะครับ ผมเลือกแป๊บหนึ่ง จะเอาแบบ มันจะมีเขียนว่าไฟล์น้อยไฟล์อะไรนะ แบบ สเปคต่ำอะไรอย่างนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมขอหาเกมก่อนนะครับ ไปเลยตัด เอาละครับผมก็หาเกมเจอแล้วนะครับ วิธีดาวน์โหลดก็กดไปตรงนี้นะฮะ มันจะเขียนว่า part 0.1 นะฮะ อันนี้มี part เดียวนะ แล้วก็กดพอกดเข้าไปปุ๊บ มันจะให้เรา5วิ แล้วรอ5วิ แล้วก็กดถัดไปนะฮะ โอเคฮะ อันนี้อยู่ผมต้องรอนะครับผม กดออก แล้วมันจะโผล่ให้หน้าไหนวะ ผมจะกดให้ดู ปั๊บ รอ5วินี่ กรุณานี่ฮะมันจะพอกด5วิปุ๊บ มันจะขึ้นให้โหลดละ ให้เรา กดตรงสีเขียวๆไปเลยนะครับผม กดปั๊บ กดโอเคเริ่มโหลดละ อันนี้ผม ITM นะฮะโหลด3นาทีนะครับโอเคประมาณนี้แหละ รหัสแตกไฟล์ก็ มันจะมีอยู่ฮะ ส่วนสำหรับ รหัสแตกไฟล์มันก็จะมีบอกนะครับผม ถ้าไม่มีก็คลิกๆมั่วๆเอาดูก็ได้ พาติดตั้งเกม จะมีบอกตัวติดตั้งเกมโอเคนะ เมื่อโหลดนะใช้รหัส อันนี้แตกไฟล์โอเคครับ จากนั้นผมก็ตัดคลิปไปรอโหลดเสร็จนะครับแตกไฟล์แล้วเสร็จเรียบร้อยไป โอเคนะครับหลังจากผมโหลดเสร็จแล้วอันนี้ผมยังไม่แตกไฟล์นะผมก็ต้อง นี่เลือกมี2ภาษาก็ภาษาอังกฤษนะครับผมก็อ่านออก กด next อันนี้กดอันบนนะครับ อันนี้ password ใส่อะไรวะ อันนี้ password น่าจะใส่อันนี้ครับ CD key นะฮะ ใช่ปะ ไม่ใช่ what แป๊บหนึ่งนะ อ๋อนี่ฮะเดี๋ยว โอเค ไปเลยครับผม จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ ก็ รอการโหลดติดตั้ง ตัวเกมมันนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมขอตัดไปก่อนนะฮะ โอเคนี้ฮะก็เป็นอันใกล้เสร็จที่เรียบร้อยแล้วอีกนิดเดียว เราต้องรอ เยอะๆต้องรอฮะ จะได้เห็นกันจะๆนี่ก็ลงแม่นานนะครับผม อันนี้เพิ่ง 2-3 นาทีเองเนี่ย รอนะฮะ เสร็จตอนไหนยังไม่รู้นะฮะ โอ้โห ตัดดีกว่ามันจะเสียเวลาเกิน โอเคฮะอันนี้ก็เป็นหน้าตาเสร็จแล้วนะฮะ แล้วก็ next ไปเลยแลนนี่ฮะตัวเกมมัน อันนี้ผมเริ่มเกมไปแล้วนะ นี่คือโฉมหน้าตัวเกม Counter Strike Point Blank นะฮะแล้วก็รอมันเข้านะครับผม โอเค มันเข้าตอนไหนวะ กำลังโหลดอยู่รอสักครู่มีการบอกงี้ด้วย มี Deathmatch ผมจะเข้า Deathmatch นะครับ โอเคนะเราจะขึ้นเป็นประมาณแบบนี้ การแฮ็กด้วย สุดยอดไปเลยไอ้น้อง เดี๋ยวสักครู่นะครับ โอ้ทำไมเป็นภาพอย่างเงี้ยเนี่ยแม่สาวน้อย โอ้แม่สาวน้อย โอ้ใจเย็นแม่สาวน้อยเดี๋ยวสักครู่นะฮะ ผมขอเข้าใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค อันนี้นะฮะ คีย์ตัวนี้เราหามาได้จากไหน ตรงนี้ครับผม นี่ ก๊อปเลย วาง นี่นะฮะ ไป ผมขอ ลดเสียงก่อน เสียงลงให้หมด อันนี้เป็นภาษาอะไรไม่รู้ อันนี้ ไปสกรีนแล้วกัน โอเค ก็เป็นประมาณนี้เนาะ อ้าว หลุด แสดงว่ามันต้องเข้าใหม่นะครับ นี่ก็คือ มันจะปรับให้มันเป็นธรรมดานะครับ เต็มจอไม่เห็นเป็น เละๆนะฮะ โอเค นี่ฮะ เป็นแบบนี้แหละครับผม ก็ ปรับ full screen อะไรไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า โอเค สร้างห้อง ไปเดี๋ยวผมงงว่า มันจะแก้ภาษายังไง แป๊บหนึ่งนะฮะ วิดีโอวิดีโอไว้ เอา advance กว่านี้ ผมไม่รู้นะว่ามันแก้ภาษายังไงก็ กดมั่วๆเอาอันนี้น่าจะเป็น apply อันนี้ โอเค ส่วนตรงนี้ cancel นะฮะ โอเค เราจะ สร้างแบบง่ายไปก่อน โอเคครับ Shell Burning Hall นะ เอ้ย เหมือน PV มากเลย โอ้ นี่ไง เดี๋ยวนะ Burning Hall หรือ Luck View อะ น่าจะ Luck View นะ ใช่ปะ ดูสินะ บันทึกนะ โอเคนะ อ้าว หลุดหรืออะไร บอกผมเท เดี๋ยว ผมจะทำยังไงดี ว่ามันกำลังโหลดหน้านี้แล้วมันจะเข้าไม่ได้โอเคโอเคมาแล้วมาแล้ว แล้วอันนี้เราก็กดโอเค นี้ โจรอันนี้ตำรวจ จะเป็นโจรแล้วกัน เป็น อันนี้แล้วกันฮะผมไม่รู้จักชื่อ กดอะไรซื้ออะไรอ๋อกดตัวทีนะฮะ โอเคก็ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้ฮะ อีซื้อไม่ซื้ออ๋อ เล่นแบบนี้เลยอ๋ออันนี้ Burning Hall นะฮะ ก็ประมาณนี้ครับผม แต่ว่ามันถ้า โอเคนะฮะก็ เดี๋ยวดูก่อนนะ โอเคนะฮะก็เล่นได้นะครับผม โอเคเอ้ยมีอัค e sport นะ อัค e สปง e sport มีหมดนะ ซูมได้แต่ว่า จะไม่ค่อยเหมือนนะฮะ อันนี้ก็เล่นแบบออฟไลน์เอานะครับผม นี่เลยแบบนี้แหละ ก็ประมาณนี้นะฮะก็สนุกนะครับ เรา เปลี่ยน มาตั้งค่าเมาส์เอาเป็นประมาณนี้ผมใช้ช้านิดหนึ่งนะฮะ ก็ จะเอาเป็น sniper rifle นะฮะอันนี้ เคเทคอ๋อมี Barrett ด้วยโอเค โอเค แล้วมันจะเห็นแบบ เป็นกระบอกปืนผมไม่รู้ว่า PB เป็นหรือเปล่า ก็ ยิงเพื่อนไม่ได้ โอเคก็แบบประมาณนี้นะคร่าวๆนะครับผม โอเคผมก็ เล่นให้ดูนะฮะ อันนี้ auto buy โอเคผมจะเอาเป็น อันนี้ อักบูนะฮะโอ้โหจังหวะนี้อักบูมาเองนะฮะ สุดยอดไปเลยน้อง สุดยอดไปเลยพี่ อักบูมาเองพี่เอาอันนี้เพื่อนเรานี่หว่า เอาละอ๋อดูการ reload กระสุนดูอันนู้นอันนี้นะฮะ ก็ ใช้ได้กันเลยทีเดียว ก็เว็บนี้ถ้าใครอยากโหลดก็ ไปโหลดมาได้นะฮะ โอเคนะครับผมก็ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายครับผม อย่าลืม กดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับมีอะไรก็บอกกันนะครับผมบ๊ายบาย